องศา นะครับ ผมเลือกเป็นไฟสีน้ำเงินกระพริบนะครับเต็มที่ สามสามสาม เอช แซด ตรงนี้นะครับ ปกติแล้วมันต้องเป็น สามสามสาม อยู่แล้ว ถ้าเราไปตั้งที่กล่อง K-bar เราก็ต้องเลือกเป็น สามสามสาม นะครับ นะครับ ตอนนี้ถัดมากดอีกทีนึง มาที่ค่า E ค่า E ก็คือ rudder limit นะครับ ตั้ง limit กันห่างนะครับ ซ้ายขวา อ่า ต่อมาเป็นค่า F F นี่คือตั้งกันให้ถูกทางนะฮะ นะครับ ตั้งกันให้ถูกทาง ถ้าไม่ถูกทางเราก็ สำหรับใครนะครับที่อยากได้แบตเตอรี่ Xtel นะครับ สองพันสองร้อย สามสิบสี่ สามเซลล์ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ ก็ทักกันเข้ามานะครับ ก้อนละ สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ใครสนใจสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคน แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่แบบว่าผมถ่าย ให้กับเพื่อนๆได้ดู แล้วก็เก็บไว้ดูในคราวหน้านะครับ ที่แบบว่า ผมจำจำไม่ได้มันในเรื่องของการต่อสาย แล้วก็เรื่องของ เอ่อการเซตต่างๆนะครับ กับลำนี้ เป็น Tarot Sport ที่ส่งมาให้ติดตั้งชุดไฟแล้วก็ บินนะฮะกับกล่อง BEAST X เวอร์ชัน ห้าจุดสี่ นะฮะเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ ได้ได้คู่มือนี้มาด้วยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ ก็ใช้ได้นะครับ ก็ ถือว่าแต่หลายคน อ ชอบใช้เวอร์ชันสามมากกว่า ซึ่งเมนูเนี่ย มันจะ มันจะจำได้นะครับว่าตั้งแต่ค่า A ถึงค่า N เนี่ย มันมีเมนูทำอะไรบ้าง แต่ว่าพอมาเจอเวอร์ชันสี่ แล้วก็ล่าสุดเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ นะครับ ก็ ไอ้ ห้าจุดสอง โทษทีนะฮะ เวอร์ชัน ห้าจุดสอง ก็การต่อสายก็เหมือนเดิมนะครับ มันจะมีต่อแบบแบบเป็นแบบ S-bus ด้วย แล้วก็ต่อเป็นแบบ ระบบธรรมดานะฮะ วันนี้ผมก็เลยต้องมาถ่ายคลิปเก็บไว้นะครับ แล้วก็มาแชร์ให้กับ ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าการต่อสายเนี่ยบางคนยังใช้ receive แบบเก่าอยู่นะครับ เป็นแบบว่า ต่อ ต่อเป็นแบบธรรมดาไม่มี S-bus นะฮะ แล้วก็ การเซตต่างๆเนี่ย มันก็จะสลับ กับพวกเวอร์ชันสามไปบ้างพอสมควรค่อนข้างที่จะเยอะ นะฮะ ใครที่ซื้อกล่อง BEAST X ตัวนี้มานะครับ ดูคลิปนี้แล้วก็ ลองไปคลำๆดูนะฮะ แต่ผมลองทำตอนนี้ผมทำเสร็จแล้วแหละ แต่ตอนช่วงที่ผมทำนะผมไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ ก็ ก็ทำแบบว่า ดำน้ำผุดๆว่ายๆเลยนะฮะ จนแบบว่าเออเสร็จแล้วนะฮะ ก็เลยต้องมาถ่ายคลิปเก็บไว้แล้วล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวในคราวหน้าถ้าถ้าเกิดว่าผมเจองานแบบนี้อีกนะครับ ผมก็จะต้องมาเปิดคลิปนี้ดู นะฮะ อ่ะ อันดับแรกนะครับ การต่อสายนะครับ สำหรับช่อง อ่า BEAST X นะครับ เริ่มที่ช่องแรก ช่องแรกเลยนะฮะ สายสายแรกเนี่ย เสียบที่ช่อง อ่า เดี๋ยวผมใส่แว่นกันนะ แว่นผมหายไปไหนวะเนี่ย ช่องแรกเสียบที่ช่อง อ่าช่องอุกนะฮะมันจะมีคำว่า อ่า มีคำว่าพิษ นะครับมีมีคำว่า channel ที่สี่ ห้า หกนะครับเอ้ยห้า หก เจ็ด ประมาณนั้นนะฮะไอ้ที่มันจะเป็นคำว่าช่องอุกนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ เราเสียบหัวเนี่ยให้สายให้สายเหลืองมันขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วเราก็ไปเสียบที่ receive นะครับโดยที่ให้สีเหลืองเนี่ยอยู่ที่ช่องสี่สีแดงสีน้ำตาลอยู่ที่ช่องห้าแล้วก็สีแดงอยู่ที่ช่องหกแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วน Speed Control นะครับก็จะมาที่ช่องสามของ Receive นะครับ ต่อมาช่อง อ่า Aileron เอ้ย Elevator ก่อนนะฮะที่ Elevator คืออยู่เส้นนี้ Elevator คืออยู่เส้นถัดมาจากเส้นเส้น aux นะฮะ Elevator ก็คือ ช่องสองของ Receive นะครับแล้วก็มาที่ Aileron นะครับ Aileron ก็คือก็มาที่ช่องหนึ่งของ Receive นะครับ ตรงช่วงที่สี่ ห้า หกเนี่ยจะชอบลืมตลอดเลยนะฮะมันจะเป็นเหลืองน้ำตาลแดงไล่เรียงแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ส่วน servo ทั้งสี่ตัวเนี่ย channel ที่หนึ่งก็คือ servo ตัวหลังตัวนี้นะครับ servo ตัวที่สองก็คือตัวนี้ servo ตัวที่สามคือตัวนี้ นะครับก็ ต่อเสร็จเรียบร้อย นะครับแล้วก็ servo กันหางก็อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ จะอยู่ตรงตรงนี้พอดีเป๊ะเลยนะฮะ เดี๋ยวจะต้องเอาน็อตมายึดนะเนี่ย อ้าว น็อตหาย อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ อ่ะ ทีนี้ในเรื่องของการต่อสายก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้มาดูในส่วนของเมนูแต่ละเมนูนะครับว่าทำอะไรกันบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะถ่ายแบบว่าให้ดูแบบใกล้ๆเลยนะฮะ อ่ะ พร้อมแล้วนะฮะ การต่อสายเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ทีนี้เรามาดูเมนูแต่ละเมนูนะครับว่าทำอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมเปิดวิทยุนะครับ แล้วก็เสียบแบต รอให้ไฟมันวิ่งจนมันเซ็ตตัวนะฮะ ตอนนี้ในส่วนของ ไจโรเนี่ยผมยังไม่ได้ตั้งนะ เพิ่งทำเสร็จแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับเพื่อนๆ เวลาที่มันจะเซตตัวมันจะนานนิดนึงนะฮะคือมันต้องห้ามมีลมแม้แต่นิดเดียวเลย ห้ามมีลมห้ามมีพื้นสะเทือนอะไรอย่างนี้เลยนะฮะ พร้อมแล้วนะฮะ ก็หลังจากที่กล่องเซตตัวแล้ว เราก็มาดูตรงคำว่า Setup Menu ตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า Setup Menu อ่า ค่ามันจะมีค่า A ถึงค่า N นะฮะ ส่วนทางด้านอื่นมันจะเป็นเรื่องของพารามิเตอร์นะครับ สไตล์การบินต่างๆนะครับ หลักๆเลยเราก็ดูแค่ตัวนี้นะฮะ แล้วเราก็ มากด ที่ตัว ปุ่มสีดำค้างไว้แล้วเราก็สักพักหนึ่งให้ไฟส้มค้างเราค่อยปล่อยนะครับ ค่า A คือการวางกล่องนะครับเนี่ยครับ device นะครับ ตรงนี้ device orientation นะครับ ภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยเก่งนะฮะ แต่ก็พอจะอ่านออกอยู่ เราก็ตั้งมาที่น้ำเงิน ตรงนี้เลยนะครับ น้ำเงินตามนี้เลย ตอนนี้มากดทีนึงก็จะมาที่ค่า B ค่า B ก็ swash plate นะครับ เลือกเป็นไฟสีน้ำเงินก็คือเป็น สองร้อย เอช แซด นะครับ ถัดลงมากดทีนึงก็จะมาที่ ค่า C นะครับ ค่า C เราก็ดูตรงนี้ครับ rudder นะครับ ก็ของเราใช้เป็นเท่าไหร่ล่ะ เป็น หนึ่งห้าสองศูนย์ นะครับ ไม่ใช่นะครับ ใช้เป็น เจ็ด เก้าหกศูนย์ ใช้เป็นตัวนี้นะครับ เก้าหกศูนย์ แล้วก็เลือกเป็นไฟสีแดงตามช่องนี้เลยนะครับ ถ้าเป็น เค เอส ที ห้าหกห้า เนี่ยจะใช้เป็นไฟสีแดงนะฮะ อาตอนนี้มาที่ตัว D กดทีหนึ่งนะฮะ มาที่ตัว D ตัว D ก็คือเป็นการตั้ง อองศา นะครับ ผมเลือกเป็นไฟสีน้ำเงินกระพริบนะครับ เต็มที่ สามสามสาม เอช แซด ตรงนี้นะครับ ปกติแล้วมันต้องเป็น สามสามสาม อยู่แล้ว ถ้าเราไปตั้งที่กล่อง K-bar เราก็ต้องเลือกเป็น สามสามสาม นะครับ นะครับ ตอนนี้ถัดมากดอีกทีหนึ่ง มาที่ค่า E ค่า E ก็คือ rudder limit นะครับ ตั้ง limit กันห่างนะครับ ซ้ายขวา อ่า ต่อมาเป็นค่า F F นี่คือตั้งกันให้ถูกทางนะฮะ นะครับ ตั้งกันให้ถูกทาง ถ้าไม่ถูกทางเราก็เปลี่ยนสีไฟนะครับ อ่า มาที่ค่า G ค่า G นี่คือเราเลือกเป็นไฟสีแดง หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนี้นะครับ เลือกเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า ต่อไปก็จะเป็น อ่า ค่า H ค่า H ก็คือ servo direction ก็คือเป็นการเลือกให้ servo เนี่ย มันทำงานไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับ มันจะมี มันจะมีให้เลือกเป็น คือมันไม่มีให้เลือกหรอก ก็คือว่าเราโยก rudder เอานะครับ เดี๋ยวผมโยกให้ดูนะฮะ เนี่ยครับ พอโยกปุ๊บ swash plate มันก็จะจึกจักจึกจักที่ servo ตัวนั้นนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ปึ๊บ ถ้าเกิดว่าผมโยกนี่ไปทีทีนึง ปึ๊บมันจะโผล่ที่ตัวนี้นะครับ ผมก็สามารถที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนแบบขึ้นลงได้นะครับ อันตอนนี้ก็คือก็คือมันมันสับกันนะครับ แต่พอผมเปลี่ยน นะเปลี่ยนปึ๊บ เห็นไหมมันก็จะทำงานถูกต้องนะครับ เนี่ยครับ แต่นี้ทำงานผิดละ อ่าแล้วผมก็ อ่าโอเคถูกต้องนะครับ แล้วเราก็ผ่านเมนูต่อไปนะครับ เราต้องให้มันยกยกพร้อมกันนะฮะ อ่าทีนี้มาที่ค่า อ่า I ค่า I นี่คือ ผมบอกเลยนะว่า เดี๋ยวมันไม่มีอะไรนะฮะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันจะมีให้เลือกแค่สองอันครับ left back กับ right forward นะฮะ ก็ผ่านไปนะครับ มาที่ค่า อ่า J ค่า J นี่คือ servo trim นะครับแล้วก็ trim servo ทั้งสามตัวยก pitch นะครับ นะครับ trim ขึ้นลงขึ้นลงอะไรอย่างนี้นะฮะ trim คือปรับระดับนะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นเวอร์ชันสามมันอยู่ที่ค่า G นะครับแต่อันนี้ ห้าจุดสอง เนี่ย มันย้ายมาอยู่ที่ค่า J นะครับ G กับ J นะฮะสลับกันต่อมาก็เป็นเมนูอ่า K K นี่ก็คือเอ่อ side click ตั้งไปที่ลบหกองศานะครับ นะครับเป็น side เป็นองศา side click นะฮะแล้วต่อมาก็จะเป็น ค่า L L นี่ก็คือตั้ง pitch นะครับ pitch ปกติแล้วเวอร์ชันสามมันจะอยู่ที่ตัว K นะฮะแต่ว่าไปพอเป็น ห้าจุดสอง เนี่ยมันอยู่ที่ตัว L แล้วมันสลับมาเป็นที่ตัว L นะครับก็คือตั้ง pitch บวกลบนะครับ ตั้ง pitch บวกลบเราก็ใช้ตรงนี้แต่งเงานะฮะ อ๋อใช้ข้างเดียวนะฮะใช้ข้างเดียวเนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่งแต่งเอา ขึ้นลงนะครับ โอเคต่อมาก็จะเป็น ค่า M นะครับก็คือเป็น servo limit นะครับ servo limit มันก็มีให้เลือกสองอันก็คือเป็นสีแดงกับสีน้ำเงิน นะครับผมเลือกเป็นที่ น้ำเงิน นะครับไปเลือกเป็นที่น้ำเงิน นะครับ แล้วก็ค่าสุดท้ายมันก็ไม่มีขึ้นให้นะ มีแค่ ทำไมมันต้องมาตั้งว่าตัว N ตัว M อยู่ก่อนตัว N เนาะผมไม่เข้าใจเลย <laughs> อ่าไม่เป็นไรก็คือว่าอันนี้ก็คือตั้งตั้งเสร็จแล้ว การตั้งกันให้ถูกทางเนี่ยก็คือ เราก็มาที่เนี่ยหลักๆเลยการให้ถูกทางเราต้องไปตั้งมันนะฮะ เนี่ย servo direction เนี่ย ครับเมนูเมนูมันก็จะมีจนถึงค่า N เนี่ย พอถึง M ปุ๊บ อ่ะมันก็ถือว่าเสร็จเลยนะฮะ เนี่ยมันจะมีคำว่า M ก่อนถึงตัว N นะฮะตามจริงมันต้องมี N แล้วก็ M นะฮะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเคการถูกทางแล้วนะฮะ การถูกทาง โอเคเรียบร้อย นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ถ้าผิดพลาดบางประการ นะครับก็ยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับแต่ก็คลิปนี้ก็จะเป็นเป็นคลิปที่ เป็นวิทยาทานให้กับ มือใหม่หลายๆคนนะครับที่จะเข้ามา ใช้กล่องตัวนี้นะครับเป็น ห้าจุดสอง อาจจะบอกไม่ละเอียดสักเท่าไหร่นะครับแต่คือก็บอก เอ่อเป็นคร่าวๆนะครับแล้วก็ไปคลำต่อเอาเองอีกทอดหนึ่งนะครับเพราะว่าผมเองผมก็ไม่ค่อยแน่นเหมือนกันนะครับในเรื่องของการเซตกล่องตัวนี้แต่ก็พอเซตบินได้แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ลึกจริงๆเนี่ยคือมันจะต้องมานั่งลองกดลองคำลองทำดูนะครับ แต่ก็คร่าวๆการต่อสายก็โอเคแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของ การเซตตั้งแต่ค่า A ถึงค่า M นะครับส่วนการตั้งกันให้ถูกทางเนี่ย มันจะอยู่ที่ค่า ค่า เดี๋ยวนะ <laughs> ผมก็ยังลืมนะ G H I R ค่า I นะครับค่า I มันสับกันหมดเลยนะฮะมันไม่เหมือนตัวเวอร์ชันสามเวอร์ชันสามเนี่ยคือผมจะหลับตานึกได้เลยว่าอะไรทำอะไรบ้างนะครับแต่พอมาเจอเวอร์ชัน ห้าจุดสอง เนี่ย ค่า I เป็นการตั้งกันให้ถูกทางส่วนตั้ง pitch เนี่ยมันไปอยู่ที่ค่า ปกติต้องอยู่ที่ค่า K แต่มันไปอยู่ที่ค่า เจ เค แอล ไปอยู่ที่ค่า L นะฮะ นะครับแล้วก็ M กับ N มันก็สลับกันนะฮะแต่พอเราจะมาเลือกที่ตัว N มันก็ไม่มีให้เลือกนะฮะพอมันก็พอกดอีกทีนึงมันก็จะเข้ามาในโหมดของหน้าหน้าหลัก พร้อมที่จะบินแล้วนะฮะ ก็ ก็ลองดู นะครับส่วนทางด้านอย่างอื่นก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมมีข้อมูลเพิ่มเติมไงเดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกทีนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมก็ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับที่มาแชร์ความรู้แบบนี้ให้กับเพื่อนๆมือใหม่ หลายๆคนที่เข้ามาดูนะครับก็สามารถที่จะไปต่อยอดได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวในคลิปหน้า นะครับ มาดูลำนี้นะครับบิน นะครับบินบินแบบเป็น hop เดินทางไม่ได้บินแบบเป็น สาม ดี นะฮะแล้วก็ในส่วนของพารามิเตอร์เนี่ยก็ต้องไปตั้งมันจะมีให้เลือกอีกนะ พารามิเตอร์เนี่ยสไตล์การบินนะครับแต่หลักๆเลยก็จะมีอยู่ ค่า B ค่า B เนี่ยก็คือน้ำเงินก็คือเป็นเร็วสุดนะครับถ้ามันไม่มีสีไฟเลยก็คือเป็น off เนี่ยก็คือก็จะแบบช้าสุด ก็จะจะอยู่ที่หน้านี้นะฮะ นะครับ โอเคก็วันนี้ลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับลำนี้นะครับ Tarot Sport แล้วก็ ฝากกด ติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมกับเอกสายหมุนนะครับวันนี้สวัสดีครับ